เอาละเอาละวันนี้ก็น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วสำหรับตัวละครใน Sinister V Studio ซึ่งผมก็ขอบอกตรงๆเลยว่าตัวละครที่เราจะมานำเสนอให้ทุกคนได้รับชมกันในวันนี้นั้น ทุกคนก็น่าจะตกใจและแปลกใจกันสักหน่อยหนึ่ง แถมตัวละครนี้ก็ยังไม่เหมือนกับ สอง ตัวละครที่ผมเคยทำก่อนหน้านี้อย่างอี้ฉีและเฟิงอี้อีกด้วยเพราะนางนั้นจะมีความแปลกแตกแยกออกมาอย่างชัดเจนทั้งๆที่นางมาจากโปรแกรมโปรแกรมเดียวกันแท้ๆและก็ผมก็อยากจะให้ทุกคนช่วยกันสักหน่อยสำหรับคนที่เข้ามาชมในคลิปคลิปนี้ ผมอยากจะให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์และคอมเมนต์กันเยอะๆหน่อย เพราะเหมือนกับว่าตอนนี้ช่องของผมโดนปิดการมองเห็นไปและอัลกอริทึมของ YouTube ไม่ดันคลิปผมเลย เพราะฉะนั้นแล้วก็อยากจะขอให้ทุกๆคนนั้นช่วยกันกดไลค์และคอมเมนต์กันหน่อยนะครับผม เพื่อช่องของเรานั้นจะได้เผยแพร่ไปสู่สาธารณชนอีกครั้งหนึ่ง และทำให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปและทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาให้ทุกคนได้รับชมกันอีกนะครับผม เอาล่ะผมก็จะมาขอแค่นี้แหละ เรามาเข้าสู่ intro กันเลยดีกว่า ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ครอบครัว Darkness กันด้วยนะครับผมอยู่กับผม Happy Darkness กันอีกแล้ว และในวันนี้นั้นทุกๆคนก็น่าจะเห็นกันตั้งแต่ต้นคลิปหรือไม่ก็ชื่อคลิปกับปกคลิปกันแล้วล่ะว่าวันนี้นั้นผมจะมาทำคลิปข้อมูลเกี่ยวกับใครกัน และขอบอกทุกคนเลยว่าทุกๆคนจะต้องงงและอึ้งกันแน่ๆกับตัวตนที่แท้จริงของนางอย่าง Weather Girl แม่สาวสายฝนนั่นเอง และนั่นแหละผมกล้าพูดได้เลยว่าหลังจากที่ทุกคนได้รับรู้ข้อมูลของนางกันแล้ว ทุกๆคนจะต้องพูดเป็นเสียงเดียวกันแน่เลยว่าจริงดิคนเดียวกันจริงเหรออย่างแน่นอน แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมเนื้อหาในคลิปคลิปนี้ก็ขอขอบคุณ fanart สวยๆงามๆที่ทุกคนได้ส่งกันมาใน Discord กันด้วยนะครับผม และถ้าใครสนใจอยากจะส่ง fanart เนี่ยก็สามารถเข้ามาใน Discord Happy Palm กันได้เลยนะครับ และก็ขอขอบคุณสมาชิกครอบครัว Darknet ที่สมัครสมาชิกมาสนับสนุนค่าน้ำค่าไฟของผมกันด้วยนะครับผม และช่องของเราก็ยังมี live stream เป็นบางวันด้วย ถ้าใครสนใจอยากจะพูดคุยก็สามารถเข้ามารับชมกันได้นะครับผม และสำหรับข้อมูลตัวละครอย่าง Weather Girl จะเป็นยังไงก็สามารถเข้าไปรับชมและรับฟังกันหลังจากนี้ได้เลย อย่างที่ผมเคยบอกไว้จาก สอง คลิปที่แล้วว่าตัวละครพวกนี้นั้นจะค่อนข้างที่จะแปลกหน่อย แถมตัวนี้ก็แปลกกว่า สอง ตัวที่ผมเคยทำมาอีก เพราะตัวละครอย่าง Weather Girl นั้นไม่ได้มาจากซีรีส์ใดซีรีส์หนึ่ง เพราะนางนั้นคือเสียงสังเคราะห์ที่นำมาประกอบเพลงแทนที่จะเป็นตัวละครที่สามารถจับต้องได้ และถ้าใครก็ยังไม่เข้าใจว่าเสียงสังเคราะห์มันคืออะไรกัน ให้เรานึกถึงตัวละครอย่างมิกุและเตโตะเป็นต้น และนั่นแหละก็คือสิ่งที่เรียกว่าเสียงสังเคราะห์ที่คนหลายคนนั้นนำมาแต่งเพลงกันนั่นเอง และผมก็พูดทุกคลิปเลยไม่รู้ว่าทุกคนจำได้หรือเปล่า โดยที่จุดเริ่มต้นของ Weather Girl นั้นก็มาจากโปรแกรมที่มีชื่อว่า Synthesizer V Studio ซึ่งนางก็คือหนึ่งในเสียงสังเคราะห์นักร้องสาวภาษาอังกฤษเฉยๆ ไม่มีอะไรพิเศษเลย ที่วางจำหน่ายในวันที่ สิบแปด สิงหาคมปี สองพันสิบแปด โดยที่โปรแกรมโปรแกรมนี้นั้นก็มาจากบริษัทอย่าง Dreamtronic Company และที่สำคัญเลยจริงๆแล้ว ตัวของนางที่เราเห็นและเราเข้าใจกันนั้น จริงๆ แล้วนางนั้นก็ไม่ได้มีชื่อว่า Weather Girl แต่อย่างใด แต่ชื่อที่แท้จริงของนางนั้นก็คือ Eleanor Forte และสิ่งที่น่าตกใจมากกว่านั่นก็คือ อย่างที่ผมบอกเอาไว้ว่า สอง ตัวละครที่ผมเคยทำมาก่อนหน้านี้อย่างอี้ฉีและเฟิงอี้นั้น ที่ตัวของเธอทั้งสองคนนั้นก็มาจากค่ายนี้เหมือนกัน พวกหล่อนนั้นจะไม่มีตัวตนเป็นๆตั้งแต่แรก แต่กลับกลายเป็นว่าตัวละครอย่าง Eleanor Forte นั้น มีตัวตนมาตั้งแต่โผล่มาครั้งแรกเลย และตัวตนของนางนั้นก็ไม่ต้องผ่านการออกแบบมาจากเว็บไซต์อย่าง Vimalion Project เลยด้วยซ้ำ เพราะแท้จริงแล้วนางคือหนึ่งในเสียงที่บริษัทอย่าง Dreamtronics นั้นตั้งใจขายให้กับทาง Animate ไป ก่อนที่ทาง Animate นั้นจะสร้างขึ้นมาให้กลายเป็น iconic ของบริษัท เหมือนกับที่บริษัทอย่าง Clifton Future Media ที่มีมิกุเป็น iconic ของพวกเขานั่นเอง และในตอนนี้นั้นผมกล้าพูดได้เลยว่า Eleanor Forte นั้นคือมิกุจากจีนแท้ที่ดันร้องเสียงภาษาอังกฤษแทนที่จะเป็นพวกอี้ฉีและเฟิงอี้ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นแค่เสียงสังเคราะห์กับตัวสัญลักษณ์เฉยๆอ๋อใช่ แล้วอย่างที่ผมบอกเอาไว้ว่าทาง Dreamtronics นั้นได้ขายลิขสิทธิ์ตัวละครนี้ให้กับ Animate ไปใช่ไหมแน่นอนว่าหลังจากที่ตัวละครอย่าง Eleanor Forte ถูกขายเสียงไปแล้ว ต่อมานางก็ได้โผล่มาให้เราเห็นกันอย่างจริงๆจังๆโดยฝีมือการออกแบบของศิลปินที่มีนามว่า Sleepy Hollow และนี่แหละก็คือสิ่งที่ทุกคนจะต้องตกใจกัน เพราะนี่คือหน้าตาที่แท้จริงของ Eleanor Forte นั่นเอง เป็นยังไงล่ะ ตกใจละสิ ตอนแรกที่ผมเห็นตัวละครนี้แบบจริงๆจังๆนั้นผมก็ตกใจเหมือนกันว่า Weather Girl ที่เราเห็นกันนั้น จริงๆแล้วหน้าตาของหล่อนนั้นมีหน้าตาแบบนี้เองเหรอ ซึ่งผมบอกตรงๆเลยว่าตอนแรกที่ผมเห็นนั้น ผมก็เริ่มสงสัยขึ้นมาและนั่งหาข้อมูลใหม่สักพักใหญ่ๆเลยก่อนที่จะรู้นะว่า นี่แหละคือตัวตนของ Weather Girl หรือ Eleanor Forte จริงๆ และบอกได้เลยว่าพวกเองสองคนแม่งไม่มีความเหมือนกันสักส่วนเลย อ่าๆๆๆๆอ่ะผมเข้าใจแหละว่าทรงผมก็อาจจะมีความคล้ายๆกัน แต่โดยรวมแล้วมันไม่มีอะไรเหมือนกันเลยและนึกว่าเป็นคนละคนซะด้วยซ้ำไปอ่ะถ้าจะให้ยกตัวอย่างนะ อย่างมิกุกับเตโตะเวลาเปลี่ยนเพลงหรืออะไรไปก็ยังเค้าโครงความเป็นมิกุและเตโตะเอาไว้ หรือเสียงสังเคราะห์ตัวอื่นๆที่เวลาไปโผล่ในเพลงเพลงอื่นแล้วก็จะมองและรู้ได้ทันทีเลยว่านี่แหละคือตัวละครตัวละครนี้ แต่มันก็ดันผิดกับตัวละครอย่าง Eleanor Forte กับเพลงอย่าง Weather Girl ที่เป็นผลงานจากคุณ FLAVORFOLEY เจ้าเดิม ที่ได้เปลี่ยนดีไซน์ตัวละครจนจำไม่ได้เลยว่าหล่อนคนนี้นั้นเป็นใครมาจากไหน และตอนแรกผมก็นึกว่ามันเป็นมิกุด้วยซ้ำไป เอาง่ายๆเลยก็คือภาพจำในตอนนี้ของตัวละครอย่าง Eleanor Forte คือภาพจำของ Weather Girl ไปแล้ว และถ้าผมเอาตัวละครอย่าง Eleanor Forte มาให้ทุกคนได้รับชมกัน ทุกๆคนจะต้องถามเป็นเสียงเดียวกันแน่เลยว่า อีนี่มันใครวะ และถ้าเราบอกว่านางมาจากเพลงชื่อดังอย่าง Weather Girl ทุกๆคนก็จะต้องพูดเป็นเสียงเดียวกันแน่ๆเลยว่า ฮะ จริงดิ อย่างแน่นอน อ้อใช่ และชื่อของนางอย่าง Eleanor Forte นั้นก็มีความหมายด้วยนะ โดยที่ชื่อเริ่มต้นของนางอย่างเอลีนอลก็มีความหมายว่าแสงสว่างที่มีที่มามาจากชื่อของเชื้อพระวงศ์หลายพระองค์ในยุคกลาง และคำว่า Forte นั้นก็แปลว่าความแข็งแกร่ง แถมไม่วายตัว F ในชื่อของนางนั้นก็แสดงถึงระดับความดังของเสียงในดนตรีด้วยนั่นเอง และถ้าเราเอาชื่อทั้งหมดมารวมกันอย่าง Eleanor Forte นั้น มันก็จะมีความหมายแปลได้ว่าแสงสว่างแห่งความสูงส่ง หรืออะไรทำนองนั้นนั่นเอง เอาละสำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจที่ผมพูดออกมาก่อนหน้านี้ ผมจะมาสรุปตรงนี้ให้สั้นๆ กระชับกระชับให้เข้าใจง่ายดายกันอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับผม Weather Girl คือเสียงสังเคราะห์นักร้องภาษาอังกฤษที่มีชื่อจริงๆว่า Eleanor Forte ที่มีต้นกำเนิดมาจากโปรแกรมอย่าง Synthesizer V Studio และหลังจากนั้นไม่นาน Eleanor Forte ก็ถูกซื้อเสียงของนางไปทำวงคารอยโดยบริษัทอย่าง Animate และถูกวาดขึ้นโดยศิลปินที่มีชื่อว่า Sleepy Hollow จนกลายมาเป็นตัวละครในวงคารอยตัวหนึ่งนั่นเอง ส่วนตัวละครที่ไปโผล่ในเพลงอย่าง Weather Girl นั้น ก็เป็นตัวละคร Eleanor Forte นี่แหละ แต่ก็ได้ถูกปรับแปลงปรับเปลี่ยนโดยเจ้าของผลงานอย่างคุณ FLAVORFOLEY เจ้าเก่าเจ้าเดิม จนกลายเป็นภาพติดตาทุกๆคนไปแล้วว่า Eleanor Forte นั้นจะต้องมีหน้าตาแบบ Weather Girl อย่างปัจจุบัน เอาล่ะ แล้วก็เรื่องรูปร่างภายนอกและเสื้อผ้าอะไรของนางนั้น ผมยอมรับเลยว่ารุ่นนี้แม่งหนักกว่าเฟิงอี้อีก ที่เป็นลูกคุณหนูหลายเท่าเลย ก็คือแบบชุดนางแม่งรุงรังอะไรเยอะแยะมากจนผมไม่สามารถอธิบายได้เลยว่า จริงๆแล้วชุดนางนั้นเป็นยังไง เอาง่ายๆแล้วก็คือทรงผมของนาง แค่วิธีในการวาดและออกแบบทรงผมมันก็ยากจนไม่รู้จะอธิบายยังไงแล้วครับผมก็ตามภาพที่ผมแสดงให้เห็นเลยแล้วกัน เอาเป็นว่านี่ก็คือคอนเซปต์ตัวละครที่แท้จริงอย่าง Eleanor Forte แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวผมจะค้างรูปเอาไว้ให้ทุกคนดูสักแป๊บหนึ่งนะครับผมเหมือนกับที่ผมเคยทำเอาไว้ และผมก็จะพูดมากให้ทุกคนได้ฟังไปด้วยนะครับ ทุกคนจะได้ไม่เหงาเวลาดูรูป อ่า พูดอะไรดีวะ ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไง เอาเอาเป็นว่านั่นแหละครับผมคือรูปของนาง เอาละโอเค น่าจะพอแล้วล่ะ ส่วนนี่ก็คือดีไซน์ของคุณ FLAVORFOLEY ก็ตามนี้นะครับทุกคน ทุกคนก็น่าจะคุ้นกันอยู่แล้วล่ะ เพราะหน้าตาของนางก็โผล่ไปทุกที่อยู่แล้ว ก็จบกันมาแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้เกี่ยวกับข้อมูลอย่าง Weather Girl หรือ Eleanor Forte ที่ผมได้นำเสนอให้ทุกคนได้รับชมกัน เป็นยังไงกันบ้างชอบคลิปนี้กันหรือเปล่า และก็ถ้ามีข้อมูลผิดพลาดประการใดก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมและสำหรับวันนี้ครอบครัว Darkness จะอยู่ด้วยกันอีก หนึ่งร้อย ปี และตลอดไป บายจ้า